สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้ สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นครับจะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับวันนี้สถานการณ์การสู้รบในพื้นที่ประเทศพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง เรามาดูสถานการณ์ในพื้นที่ เขตรัฐมันตาเลนะครับและเมืองย่างกุ้งนะครับ สองเมืองใหญ่นะครับชายแดนติดกันนะครับเลย ถูกกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับเข้าโจมตีฐานทัพของทัพพม่าขมายาที่สามหนึ่งเก้านะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ กำลังพลหกสิบนายนะครับเลยเข้าโจมตี ฐานทัพของทัพพม่านะครับซึ่งเป็นฐานทัพขึ้นที่เลี้ยวนะครับเลยตั้งอยู่ในพื้นที่ เขตชายแดนรัฐมันตาเลนะครับติดกับเมืองย่างกุ้ง ในพื้นที่สองเมืองใหญ่นะครับซึ่งเป็นเขตติดต่อนะครับใน พื้นที่เขตรัฐมันตาเลและเมืองย่างกุ้งนะครับวันนี้ปฏิบัติการของกองกำลัง พี ดี เอฟ ก็ได้เริ่มขึ้นนะครับเมื่อช่วงเวลา สิบห้านาฬิกา กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้บุกเข้าโจมตีกองทัพพม่าขมยาที่สามหนึ่งเก้านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ เขตติดต่อนะครับระหว่างพื้นที่เขตรัฐมันตาเลไปอย่างพื้นที่เมืองย่างกุ้ง กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับโจมตีด้วยอาวุธหนักนะครับได้ใช้ อาร์ พี จี ยิงถล่มอย่างหนักนะครับได้ใช้อาวุธประจำกาย อีกหลายชนิดนะครับปืนกลนะครับได้ยิงถล่มทหารพม่า ทหารพม่าตั้งหลักไม่ทันนะครับถูกกองกำลัง พี ดี เอฟ เลยเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับในพื้นที่ เขตติดต่อรัฐมันตาเลและเมืองย่างกุ้ง ในเวลาต่อมาท่านพม่าก็เลยยิงตอบโต้กองกำลัง พี ดี เอฟ เช่นกันนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนักในพื้นที่ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับกำลังพลมีมากกว่านะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ขณะเดียวกันนะครับท่านพม่าถูกโจมตีอย่างหนักนะครับไม่สามารถที่จะต้านทานกองกำลัง พี ดี เอฟ เอาไว้ได้นะครับเลยขอกำลังเสริมจากพื้นที่ในเมือง ในเวลาต่อมานะครับทางพม่าเลยส่งเฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำเข้ามาทิ้งระเบิดอย่างหนักนะครับส่งผลให้กองกำลัง พี ดี เอฟ ต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับต้องล่าถอยไปก่อนนะครับไม่สามารถที่จะ ต้านทานกองทัพพม่าได้นะครับเนื่องจากใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีทางอากาศนะครับส่งผลให้กองกำลัง พี ดี เอฟ ต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ทันที ปฏิบัติการของกองกำลัง พี ดี เอฟ วันนี้ไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ก็ส่งผลให้ทหารพม่าได้เสียชีวิตสองรายได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย ทางฝั่งของกองกำลัง พี ดี เอฟ นั้นปลอดภัยดีนะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุด ในพื้นที่เขตรัฐมันตาเล นะครับเรามาดูข่าวที่สองกันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองมินแคนนะครับอยู่ในเขตภูมิภาคนะครับวันนี้กองกำลัง พี ดี เอฟ ก็ได้ออกปฏิบัติการเช่นกัน ช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา ยี่สิบนาทีนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ที่อยู่ในพื้นที่เมืองมินแคนนะครับก็ได้ออกปฏิบัติการเข้าโจมตี ฐานทัพของทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ ฐานทัพของทัพพม่านะครับกมยาที่หนึ่งศูนย์หกนะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองมินแคนนะครับ ถูกกองกำลัง พี ดี เอฟ ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับกำลังพลห้าสิบนายนะครับได้เข้ามาโจมตีอย่างหนักนะครับฐานทัพของทัพพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ ในเวลาต่อมานะครับหลังจากที่ถูกโจมตีอย่างหนักนะครับทหารพม่าก็ได้ยิงตอบโต้กองกำลัง พี ดี เอฟ เช่นกันนะครับทหารพม่า โจมตีด้วยอาวุธหนักเช่นกันปืนคอหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับปืนคอแปดสิบเอ็ดมมและแปดสิบสองนะครับได้มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง กองกำลัง พี ดี เอฟ โจมตีด้วย อาร์ พี จี ปืนใหญ่นะครับอาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับปืนเล็กปืนใหญ่ ได้ยิงถล่มท่านพม่านะครับและมีการยิงตอบโต้กันไปมาในพื้นที่เมืองมินคาน กองกำลัง พี ดี เอฟ กำลังพลมีมากกว่านะครับฐานทัพกองทัพพม่าธรรมยาที่หนึ่งศูนย์หกนะครับเนื่องจากเป็นฐานทัพเคลื่อนที่เร็ว มีกำลังพลประมาณสามสิบนายนะครับไม่สามารถที่จะต้านทาน กองกำลัง พี ดี เอฟ ได้นะครับเราจะได้มีการปะทะกันสองชั่วโมงกว่าในพื้นที่เมืองมินคาน ทหารพม่าสู้ไม่ไหวนะครับเนื่องจากมีกำลังพลน้อยกว่านะครับไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป หลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ก็ได้เข้ายึดพื้นที่นะครับไล่พบศพทหารพม่าไล่เสียชีวิตห้ารายได้รับบาดเจ็บสามราย ทางฝั่งของกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใด เนื่องจากเป็นกองกำลังเจ้าถิ่นชำนาญการสู้รบมากกว่านะครับพอดีก็ประสบความสำเร็จ สามารถเข้ายึดฐานทัพของทหารพม่าเอาไว้ได้อีกหนึ่งแห่งนะครับในพื้นที่เมืองมินคานเขตภูมิภาค นะครับเรามาดูข่าวที่สามกันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐกสินนะครับวันนี้ชายแดนรัฐกสินนะครับวันที่ สิบสามธันวาคม เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับเมื่อเวลา เก้านาฬิกานะครับทางการจีนหรือว่าประเทศจีนนะครับก็ได้ เปิดด่านชายแดนทั้งหมดนะครับที่เป็นชายแดนติดกับรัฐกสิน กองทัพกสิน เค ไอ และ เค ไอ โอ นะครับไล่ควบคุมพื้นที่ หลายแห่งนะครับที่ติดกับชายแดนจีนนะครับที่ผ่านมานั้น ได้ถูกทางการจีนไล่ปิดด่านชายแดนนะครับทำให้ การเข้าออกและการเข้าซื้อสินค้านะครับในประเทศจีนนั้นก็ซื้อได้ไม่มากนะครับเนื่องจากมีการปิดด่านนะครับแต่วันนี้ การทำมาค้าขายหรือว่าการเข้าออกประเทศจีนนะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับหลังจากที่ทางการจีนนั้น มีการเปิดด่านให้กับกองทัพกสิณ เค ไอ เอ ที่ผ่านมานะครับทางกองทัพกสิณ เค ไอ เอ นะครับได้ซื้อสินค้า และอีกมากมาย หลายรายการนะครับที่ซื้อจากประเทศจีนนะครับเนื่องจากมีชายแดน ติดกับจีนนะครับก็พึ่งพาจีนมาโดยตลอดนะครับกองทัพกสิณ เค ไอ เอ วันนี้นะครับก็สามารถเข้าซื้อสินค้า ที่ต้องการนะครับในพื้นที่ ประเทศจีนได้ตามปกตินะครับก็ทำให้พี่น้องชาวบ้าน ที่อยู่ในพื้นที่ต่างก็ดีใจนะครับที่ทางการจีนนั้น เปิดด่านทุกด่านนะครับที่มีการปิดก่อนหน้านี้นะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับในพื้นที่รัฐกสิณ ครับเรามาดูข่าวที่สี่นะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองปะโคกูเขตภูมิภาคนะครับวันนี้กองกำลัง พี ดี เอฟ ก็จะหนักจัดเต็มอีกพื้นที่หนึ่งนะครับวันนี้กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้ออกปฏิบัติการ ช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้นะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ได้บุกเข้าโจมตี ฐานทัพกองทัพพม่านะครับกำยาที่สองศูนย์แปดนะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ กองกำลัง พี ดี เอฟ กำลังพลแปดสิบนายนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ฐานทัพของทัพพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ กำลัง พี ดี เอฟ นะครับโจมตีด้วยอาวุธหนักนะครับได้ใช้ อาร์ พี จี ปืนใหญ่ปืนกลนะครับอาวุธประจำกาย หลายชนิดนะครับปืนเล็กปืนใหญ่นะครับและยิงถล่ม ฐานทัพของทัพพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ ขณะเดียวกันนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ยังได้ใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศอีกทางหนึ่งนะครับโจมตีทางอากาศและ โจมตีทางภาคพื้นดินในพื้นที่เมืองปะโคกู เวลาต่อมานะครับหลังจากที่ถูกโจมตีหนักนะครับท่านพม่าก็เลยยิงตอบโต้กองกำลัง พี ดี เอฟ เช่นกันนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก ท่านพม่านะครับได้โจมตีด้วยปืนคอหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับปืนแปดสิบเอ็ดมมและ แปดสิบสองนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก กำลัง พี ดี เอฟ กำลังพลมีมากกว่านะครับเลยเข้ามาโจมตี ทุกทิศทางนะครับในพื้นที่เมืองปะโคกู ของกำลัง พี ดี เอฟ ยังได้ปิดเส้นทางเอาไว้ทุกเส้นทางนะครับป้องกันท่านพม่าเสริมกองกำลังเข้ามาสมทบในพื้นที่ ท่านพม่าสู้ไม่ไหวนะครับเนื่องจากมีกำลังพลน้อยกว่านะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก กำลังพลของทัพพม่าคมยาที่สองศูนย์แปดนะครับมีกำลังพลประมาณสี่สิบนายนะครับเนื่องจากเป็นฐานทัพขึ้นที่เร็วนะครับไม่สามารถที่จะต้านทาน กองกำลัง พี ดี เอฟ เอาไว้ได้ แม้ท่านพม่านะครับจะขอกำลังเสริมจากพื้นที่ในเมืองนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาสมทบได้นะครับเนื่องจากกองกำลัง พี ดี เอฟ ได้ปิดเส้นทางเอาไว้ทั้งหมดนะครับทำให้ท่านพม่า ที่อยู่ด้านหน้านะครับต้องยอมถอนกำลังออกจากพื้นที่ หลังจากได้มีการปะทะกันประมาณสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงนะครับในพื้นที่ เมืองปะโคกูนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็ได้ เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับโจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน ในเวลาต่อมานะครับทหารพม่าไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับมันจะได้มีการปะทะกันอย่างหนักนะครับไม่สามารถที่จะต้านทาน กองกำลัง พี ดี เอฟ เอาไว้ได้นะครับเนื่องจากมีกำลังพลน้อยกว่า หลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ก็ได้เข้ายึดพื้นที่ทันทีนะครับได้พบศพทหารพม่า ได้เสียชีวิตแปดรายนะครับได้รับบาดเจ็บหกราย ทางฝั่งของกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่รายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใด เนื่องจากเป็นกองกำลังเจ้าถิ่นนะครับวันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับสามารถยึด ฐานทัพของทัพพม่าเอาไว้ได้อีกหนึ่งแห่งนะครับในพื้นที่เมืองปะเข้ากู กองกำลัง พี ดี เอฟ ยังสามารถยึดกระสุนปืนอาวุธปืนของทัพพม่าเอาไว้ได้จำนวนหนึ่งนะครับหลังจากที่ท่านพม่า ไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับสามารถยึดได้อาวุธปืนกระสุนปืนนะครับเงินอีกจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเงินจัดของพม่านะครับวันนี้ก็ประสบความสำเร็จ สามารถยึดได้ทั้งอาวุธปืนนะครับเงินจำนวนหนึ่งนะครับกระสุนปืนอาวุธปืนจำนวนหนึ่งนะครับวันนี้ ประสบความสำเร็จนะครับของกำลัง พี ดี เอฟ ที่อยู่ในพื้นที่เมืองปะโคกู ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับวันนี้ผมขอยุติรายการไว้เพียงเท่านี้นะครับค่อยมา พบกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับ